มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เรามองไม่เห็นด้วยตาปกติ เราคิดว่าเราอาจจะมี limit ที่ถูกจำกัดไว้อะย่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เชื่อเรื่องวิญญาณ เชื่อเรื่องผีต่างๆ ที่อยู่ในทุกสิ่งอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าตาที่3ก็อาจจะแทน ความเป็นคนที่มาจากแบบเอเชียอย่างเราด้วย เวลาเราไปทำงานในที่ต่างๆอะไรเงี้ย ตาเนี่ยมันเอาไว้ระวังภัยอะแบบ มันจะมองอีกด้านหนึ่งตลอดเวลาข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมโบราณแบบมันเป็นสัญลักษณ์ที่เก่าแก่มากอะไรเงี้ย บางวัฒนธรรมก็เป็นเรื่องของแบบ negative แง่ลบ แต่บางวัฒนธรรมก็แบบ แง่บวก ก็เลยคิดว่ามันก็อาจจะเป็น สัญลักษณ์ที่อาจจะแบบสื่อถึงความเชื่อที่มันต่างกันด้วยอะไรเงี้ยครับ ถ้าย้อนกลับไปมันเหมือนกับคนยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเราพ่นทำไมอะไรเงี้ย มันจะต้องเจอคำถามแบบตลอดว่าพ่นทำไมอ่ะ ใครให้มาพ่น มันสนุกตรงที่แบบเราออกไปทำงานแต่ละครั้งเราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ก็หลายครั้งที่แบบโดนไล่โดนด่า เราต้องคุยกับใครก็ได้ที่เขาต้องเข้ามาหาเราใช่ไหมเราก็คุยกับเขา บางครั้งกลับกลายเป็นว่าเราคุยกับเขาอ่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนโดยมีศิลปะข้างถนนกำแพงนั้นเป็นสื่อกลางที่เรา ได้คุยกับคนเหล่านั้น ชื่อพัชรพลแตงลื่นครับ ชื่อ Alex Face ก็คือชื่อที่ใช้ในการทำงานศิลปะ เหมือนกับเป็นชื่อฉายาตอนทำงานกราฟฟิตี้ตอนพ่นสีอะไรเงี้ยครับ เพื่อนก็เรียกว่าไอเล็กเนี่ยครับ ชอบ ศิลปะตั้งแต่เป็นเด็กๆแล้วเลยจำความได้แล้วก็ชอบวาดรูปชอบ ขีดเขียนชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นของเล่นของเราตั้งแต่ ตอนเด็กๆ เห็นใครเขาวาดรูปสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเราไปเห็นปฏิทินหรือเห็นรูปต่างๆเราก็รู้สึกว่าอยากจะวาดให้ได้แบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเรียนมหาวิทยาลัยก็เริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่ชอบกราฟฟิตี้ชอบพ่นสีเราก็แบบ อินไปกับวัฒนธรรมแบบการพ่นกำแพงอะไรเงี้ยครับช่วงแรกๆที่พ่นก็อาจจะไม่ได้พ่น character นี้หรอกเลยครับก็พ่นชื่อตัวเองก่อนเป็นหน้าโผล่มาจากกำแพงอะไรแบบนี้เป็นสัญลักษณ์เราตอนนั้นก็คือคิดว่าการประกาศตัวตนของวัฒนธรรมกราฟฟิตี้ก็คือการประกาศตัวตนให้คนเห็นคิดว่างั้นเราเสนอหน้ามาตามกำแพงดีกว่าตามมุมต่างๆของเมืองอะไรเงี้ยครับก็พ่นหน้าแบบนั้นมาเป็นแบบประมาณ 8-9 ปีเหมือนกันและหน้านั้นก็เลยกลายมาเป็นชื่อ Alex Face ไงว่าแบบเราพ่นหน้าคือชื่อ Alex เราได้มาจากตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็บวกกับ face ที่แบบพ่นกราฟฟิตี้เป็นหน้าก็เลยกลายเป็น Alex Face มาโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยตอนนี้มันอาจจะคนอาจจะเห็นว่าเราพ่นเป็น character ที่เป็นเด็กที่ใส่ชุดกระต่ายใส่ชุดสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยครับตัว character นี้แหละที่เป็นตัวเล่าเรื่องที่เราใช้ในการทำงานแบบเด็กที่เขาทำหน้าสงสัยก็อยากให้คนเห็นแล้วแบบคิดว่าโลกอนาคตจะเป็นยังไง
Yeah, now I rep the O, what you know about the West Side? I just bought a whip, all in cash, live my best life.
Bought a couple stocks, so I'm covered for the next five. I don't like to talk, but I will if you
งานศิลปะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลาก็คือย้อนกลับไป Exhibition เมื่อปี 2016อะครับ ตอนนั้นผมทำ Exhibition ชื่อว่า Alive แล้วมันเป็นงานที่เป็นเกี่ยวกับ Impressionist งานศิลปะที่มันเกี่ยวกับการบันทึกของเรื่องของแสงอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเอา collection นั้นงานใน collection นั้นมาตีความแล้วก็ มาย่อยว่าเราจะเอางานชิ้นไหนบ้าง สีเวลาไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเลือกเอาผลงาน 5 ชิ้น 5 สี ใน exhibition นั้นนะมาเป็นโจทย์ในการดีไซน์นาฬิกาเรื่องของสีต่างๆที่มันจะมาอยู่ใน product อะไรเงี้ยครับโดยที่แต่ละเรือนมันก็มีความต่างกันในเรื่องของสีเหมือนชีวิตเราผูกติดกับเวลาใช่ไหมเวลาไปทำงานมันก็ต้องมีเรื่องของข้อแม้อื่นๆที่มาเกี่ยวเป็นการตั้งต้นในการมาทำเรื่องดีไซน์อะไรเงี้ยเพราะว่าในนาฬิกามันมี detail เยอะมากเลยมีเข็มมีจอมีหมุดต่างๆที่แบบโอ้ยสาย แบบ detail แบบชิ้นส่วนมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีสีในนั้นอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเอาสีจากงานนี่แหละเอามา match กับตัวเรือนให้มันลิงก์กันอะไรเงี้ยมันสามารถเก็บ detail ได้เล็กแค่ไหนเพราะว่านาฬิกามันเรือนเล็กมากใช่ไหมมันไม่ได้ใหญ่มันแค่นี้เองแล้วถ้าเกิดเราต้องดีไซน์ character ลงไปในนั้นแล้วแบบมันก็ต้องเล็กเข้าไปอีกแต่ในสุดออกมาก็ผมก็พอใจนะแบบรู้สึกว่าโอเคมากเลยที่แบบสามารถเก็บ detail เล็กๆได้อะไรเงี้ย แต่ละเรือนมันก็มีที่มาจาก concept เดียวกันแล้วก็มันก็คือบึงบัว บึงเดียวกันเพียงแต่คนละช่วงเวลาเท่านั้นเอง ส่วนสีเขียวมันก็มาจากชื่องานชื่อว่า Breathe in Green นะครับสีที่เอามาใช้เป็นตัวแบบเป็นสี main ของตัวเรือนเลยครับ ก็คือให้มันเป็นสีเดียวกับงาน painting แบบใกล้เคียงกันมากเรือนนี้ก็จะมีสายไนลอนซึ่งมี tag Alex Face อยู่ตรงสายด้วยใช่ก็คืออันนี้ก็เป็นสีเขียวที่มาจากแบบ จาก painting เลยครับพยายามให้แบบเพราะว่ารู้สึกว่าถ้านาฬิกาออกมาเป็นสีเขียวสักเรือนเนี่ยผมมันน่าจะเป็นสีที่แบบสวยดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสีนี้ผมก็ชอบเหมือนกันอันนี้เป็นมาจากผลงานที่ชื่อว่า Stuck ก็คือเป็น บึงบัวที่อยู่ในบรรยากาศที่เป็นสีชมพูอะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสีที่แบบเอามาอยู่ใน product แล้วมัน น่าจะสวยดีด้วยแล้วก็อยู่ในแบบสายที่เป็นเหล็ก ไองานชิ้น Stuck ก็เหมือนกับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนด้วยเพราะสีของมันมีฟ้ามีชมพูฟ้าน้อยๆชมพูแบบเป็นสีที่มันเยอะหน่อยในชิ้นงานอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า สีชมพูก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แบบน่าจะเป็นสีที่แบบสวยด้วยอะไรเงี้ยในนาฬิกาชิ้นงานที่ชื่อว่า Between นะครับมันก็เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่แบบช่วงระหว่างการเปลี่ยนช่วงเวลาอะไรประมาณแบบนี้ฮะโดยสีที่มันเป็นสีเมนอาจจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีสีของ ดอกบัวที่มันเป็นสีเขียวๆอยู่ในตัวเรือนด้วยอย่างเรือนนี้สายก็จะเป็นสายหนังซึ่งมีแบบสกรีนลงไปในสายด้วยอะไรเงี้ยฮะ สายเหล็กสีเหลือง มันมาจาก painting ชิ้นหนึ่งของผมเป็นสีเหลืองชื่อว่า Breathe in Yellow เป็นแบบช่วงแบบสีทองๆหน่อยในงาน painting เหมือนช่วงผมรู้สึกมันเป็นเหมือนช่วงเวลาช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยสีเหลืองเหมือนแบบที่แสงมันกระทบช่วงแบบบึงบัวช่วงเย็นมันก็ทำให้แบบ น้ำกลายเป็นสีเหลืองหมดเลยอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นชิ้นที่ชื่อว่า Breathe นะครับ in Shadow เป็นแบบสีแบบ black black and white หน่อยอะไรเงี้ยฮะก็คือ อันนี้มันเป็นสีที่ผมแบบอาจจะพิเศษนิดนึงก็คือว่าแบบวาดขึ้นมาเอง จาก แบบมันสีจริงมันไม่ใช่ black and white แต่ผมวาดให้มันเป็นแบบสีขาวดำก็อยากให้มันรู้สึกถึงความเป็นแบบสีหม่นๆนิดนึงในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะให้มันแตกต่างจากชิ้นอื่นๆที่มันมาในคอลเลกชันนิดนึงที่มันเป็นขาวดำแล้วมันจะได้ อยากให้รู้สึกว่านาฬิกาเรือนนึงให้มันเป็นสีเรียบๆมันสีดำๆเรียบๆโดยส่วนตัวผมก็บางทีเราก็แต่งตัวแบบเรียบๆแล้วก็ใส่นาฬิกาแบบเรียบๆสำหรับคนที่ชอบสีที่มันแบบไม่ได้ฉูดฉาดมากอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่ามี ชิ้นหนึ่งที่เป็นสีเรียบๆสีขาวดำ ครั้งเนี้ยที่ทำกับ Seiko ถือว่าแบบเป็นการจัดเต็มมากครับเพราะว่าดีไซน์ที่ผมดีไซน์ไปต่างๆ detail ต่างๆมันสามารถแบบลงไปในเรือนได้แบบเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นข้างในตัวเรือนครับที่แบบเป็น character เล็กๆอยู่ด้านในครับแบบซึ่งปกติมันอาจจะคือแบบ Seiko บอกว่าแบบไม่ได้ทำคอลเลกชันที่แบบละเอียดได้ขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างตรงหมุดก็จะมีลายเซ็นอยู่ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเรือนที่มันเป็นเหมือนกับโปร่งแสงครับแล้วก็มีสกรีนที่เป็นแบบ character ผมอยู่ข้างในด้วย ครับสำหรับนาฬิกา Seiko คอลเลกชันนี้ที่ผมดีไซน์นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 แบบนะครับแบบละ 500 เรือนเท่านั้นนะครับซึ่งแต่ละเรือนก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่ที่ตัวเรือนผมคิดว่าถ้าใครชื่นชอบ Seiko อยู่แล้วแล้วก็สะสม Seiko อยู่แล้วแล้วก็ชื่นชอบงานศิลปะของผมอยู่แล้วก็คิดว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่ารายละเอียดในตัวเรือนค่อนข้างจะแบบละเอียดมากจริงครับซึ่งคิดว่าแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ